เสียงอะไรก่อน เออ บัฟหัวใจก็ได้นะแต่ถ้าบัฟหัวใจนี่โอ้ยยังไม่อยากจะไว้สัตว์นะ อุ๊ยมันแหลกจังอะ ทั้งแชร์หน้าจอทั้งคุยทั้งถ่ายคลิป <laughs> ทั้งอัดหน้าจอ <laughs> เนี่ยดูดิยังไม่ หึ ไม่เอา อ่าโทรศัพท์ผมยังไม่แตกสลายหรอก มั้ง เออโคตรแรกเลย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย เกลือ เข้านี่มา อุ้ยคริสตันไอ้คิดแต่มันบัฟซ้ำไง <laughs> มันอันเดียวกันไง เออยังมีตัวหนึงยังมีตัวหนึง อันจริง0.1ก็ไม่เป็นไรนะเอาไอ้นี่ก็ได้ duplicate ใช่ป่ะไม่ใช่เฮียชื่อเฮียไม่รู้ duplicate โอ้ ตัด อะ0.1ต้องมา <laughs> ช่วยเพื่อนไป อุ้ย เออมันมา นี่0.1ตัวแรกในไอดีซะด้วยนะ เอาจริงอยากเก็บไว้อัปเดตหน้านะแต่ว่าอีกิจขอปรับปรุงไป ถ้าอีกิจได้ปรับปรุงผมจะเก็บยาวๆเลย เออ ถ้าอีกิจปรับปรุงมาผมจะเก็บยาวๆเลย เหมือนมันได้ยินไอ้เหี้ย มันพยายามไม่ให้ผมเก็บไง อื้อหือ อีกิจก็รู้อีกิจก็รู้บ้าไหม <laughs> อีกิจก็รู้ป้าไหม เออ เออ กูรู้นะแต่กูไม่ให้ ถ้าเหลือ50ผมไม่สุ่มอะเอออีกสองกูให้โอกาสมึงอีกสองครั้งลุงไม่มากูไม่เอา ช่างแม่งอะ <laughs> ก็ขอแค่แบบเดี๋ยวโอกาสเท่าไหร่นะ0.2อะไอ้0.5ใช่ปะ เนี่ยแค่0.5ก็ได้เนี่ย แต่มันไม่ออกไง โอเค เฮ้ยมันไม่ <laughs> สู้ๆคุณ เออมันควรออกนะแต่มันไม่ออกไง ไม่เป็นไร แครอทปรับปรุงก็พอใจแล้ว